ว่าจะไม่ไปพันทิปแน่เลย ไม่อยากจะฟังเพลงใครเลยหักโลกกันประสาน อยู่ที่พันทิป เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ สะใจไหมครับ นี่ไม่ได้เล่นด้วยกันมา 23 ปีแล้ว ถ้าไม่เล่นคราวนี้เดี๋ยวจะตายหาจากกันไปก่อน
โอ้ใช่ จะอยู่ คราวหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่รันพูดหน่อยพี่รันพูดหน่อย
ก็ ไม่รู้คราวหน้าผมจะได้มาหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ดีใจสุดๆเลย
อยู่ด้วยกันตลอดไป จะไม่ปล่อยให้พี่ไปไหน
นะ
ผมดูแลพี่ตลอดชีวิต
ขอบคุณมากครับ
ใครอยากให้พี่รัฐกับพี่ใหญ่ร้องเพลงบ้างครับส่งเสียงเลยครับ1,800ส่งเสียงเลยครับ อ้าวสู้กันเลยครับ Rock and Roll.